พามาเบิ่งกบน้อยพี่น้องรีวิวบ่อกบนำ เรียบร้อยแล้วจ้ะ กบน้อยตัวละ1 บาทพร้อมขายตัวละประมาณ ใหญ่ปานใดเดี๋ยวพามาเบิ่งพี่น้องคลิปนี้ แตกสวดๆเลยจ้ะ น้องๆติดจองเบิดเลยเด้อพี่น้อง หมู่ในนี้ 1,500 โตจ้ะ กะสินับออก ให้เฮ็ดให้ไปเทื่อละคิวละคิวพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็โทรมาจองเอาจ้ะ 0824787041 พี่น้อง เฮ็ดบ่อเลี้ยงกบก็บ่ยากจ้ะนี่ ซื้อมาเลยพี่น้องบ่อสำเร็จรูป เฮาก็หาแต่หลัก มาปัก นี่จ้ะ1 2 3 4 5 6 7 8 8หลักพี่น้องนี่ แล้วก็มุงสแลนให้น้ำเทิงๆเป็นโฮมค่ะสันกบ น้ำมันร้อนมันสิตายพี่น้อง สิเอาเป็นแพกบก็ได้พี่น้องสั่งใน เพจใน หาซื้อนำเพจก็ได้ มาให้เพิ่นลอยก็ได้พี่น้องแต่ว่าพ่อใหญ่ไส้เลามีอัน ถาดเก่าๆ ที่เคยเลี้ยงในบ่อดิน เราก็เลยเอามา ใส่จั่งซี้จ้ะ อาหารช่วงนี้ก็สองเทื่อพี่น้องเช้าแลง อาหารกบ ถ้ามันใหญ่ได้เดือนกว่า2 เดือนเราจั่งเอาเป็นอาหารปลาดุกก็ได้บัดนี้ มันจั่งค่อยบ่แพงคืออาหารกบจ้ะ กบกินบ่เปลืองคือปลาดุกพี่น้องพอเลี้ยงอยู่ สำหรับผู้ที่มักกิน ผู้บ่กินก็บ่ต้อง เลี้ยงเด้อพี่น้องก็ต้องดูแลแหน่คือกันจ้ะ เรื่องการถ่ายน้ำการให้อาหารเราต้องให้เพิ่นซุมื้อ ถ้ากบ บ่แตกไซส์มันก็สิบ่กินกันดอกจ้ะถ้ามันแตกไซส์มันโตใหญ่โตน้อยจั่งซี้มันสิกินกันต้องเบิ่งต้องคอยคัดออก กะว่ามันได้เดือนกว่าพู้นล่ะจั่งเอารวมกันไว้ นี่ก็ยังมีโตใหญ่โตน้อยอยู่เด้อพี่น้องนี่ ตัวใดกินเก่งๆก็ใหญ่คักจ้ะ นี่แหละพี่น้องตัวละ1 บาทนี่ ก็สิ คัดออกแต่ตัวใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่ๆเสมอกัน ไว้ให้เพิ่น มื้ออื่นเพิ่นสิมา1,000 โตพี่น้องมื้ออื่นตอนเช้า กะเจ้าคิวต่อไปก็500คิวอีกต่อไปก็อีก500โต ก็สิค่อยๆเฮ็ดให้จ้ะ พี่ฝั่งนี้ก็สิเป็นบ่อ อนุบาลฮวก บ่อกบคือกัน กบน้อย เลี้ยงกบก็ระวังแมวระวังงูนำเด้อพี่น้อง ถ้างูได้เข้าแล้วก็ เกลี้ยงตับเลยเด้อจ้ะ งูด่างแห มักกินกบ นี่อีกรุ่นหนึ่ง ปลาดุกนี่บ่เลี้ยงน้อง เพราะว่าปีใดฝนบ่เลี้ยงปลาดุก <laughs> มันพอหากินได้อยู่ แต่ว่าคนก็มาถามตลอดอยู่เพราะว่าเราเคยเลี้ยง ช่วงนี้เฮ็ดเอากบก่อนจ้ะ ขายลูกกบขายลูกฮวกก่อน เจ้าของก็ยังบ่ทันได้เลี้ยงเด้พี่น้องกบเฮ็ดให้ลูกค้าก่อน เพาะให้ลูกค้าก่อน ตามคิวตามคิวไปเรื่อยๆ นี่สิเป็นลูกฮวกน้อยจ้ะฮวกน้อยอีกรุ่นหนึ่ง รุ่นนี้ตายหลายมันฝนมาตกใส่พี่น้องมันนอก ตกใส่สองเทื่อ อุ้ย พ่อใหญ่ใส่บ่เห็นบ่ ปุ่นตัวนั้นแม่โปหมู่ มันสิกินหมู่เบิดเด้นั่น พี่น้องเห็นบ่ ปุ่นน่ะ ใหญ่กว่าหมู่จ้ะกินหมู่ได้นั่น ก็สิค่อยๆค่ะเรื่อยๆ เพิ่นสิง้อยอยู่เทิงอัน เกิบห้างพี่น้องเอามาใส่ให้ก็ได้จ้ะเป็นแพกบก็ได้นี่ ซื้อสั่งมาจากโรงงานเพิ่น บ่แพงจ้ะ เอาผักตบใส่น้ำมันจั่งน้ำบ่เน่าไว หอยเชอรี่ก็มี กบเลี้ยงง่ายใหญ่ไวพี่น้อง ก็สิยากแน่แต่ช่วงแรกมันกินกันแค่นั้นล่ะจ้ะ ถ้าเฮาเอาตัวใหญ่ออกได้ ก็สิไข่อยู่ สิตักเอาตัวใหญ่ได้บ่ เพิ่นหมดน้ำพี่น้อง ลูกหัว เดี๋ยวมื้อแลงให้พ่อใหญ่ใส่มาเอาขึ้น เดี๋ยวไปตักเบิ่งตัวละบาทให้พี่น้องเฮาเบิ่งก่อน ขาดแล้วแนวตักก็ได้ นี่จ้ะเบิ่งไกลๆ นี่พี่น้อง อันตัวใหญ่พ่อใหญ่ใส่ ตัวใหญ่เป่งเลยอยู่ในหันนั่นกินหมูเลยล่ะ
หลายตัวโพด
เอาออกแน่ ตัวพ่อตุ่มเลยเด้นั่น
ออกไปใส่ล่ะ
<laughs> เอาออกไปปิ้ง <laughs> นี่พี่น้อง นี่ตัวละ1 บาท โอ้ย เลยบ่ได้ให้จับให้เบิ่งยักตัวสับ นี่จ้ะกสิคาดเอารุ่นใหญ่เด้อพี่น้องตัวน้อยๆนั่นก็บ่ทันให้ดอกจ้ะ บ่ทันเป็นตัวละบาท มาแล้วบ่ สั่งมาเรื่อยๆอันบ่กระสร้างบก บ่ละ300กว่าบาทพี่น้อง ขนาด 1.5 คูณ 2 เมตรนี่เลี้ยงได้บ่เกิน300ตัว300ตัวก็ได้อัดลงไป พอได้กินในครัวเรือนเฮา
1,300ชุดนี้
สั่งมาอีกจักผืน4
4,300 บาท
อีกสั่งมาอีก4ผืน1,300 บาทรวมค่าส่งแล้วแม่นบ่ ขนาดซ้ำกันบ่พ่อใหญ่ใส่
ตัวน้อยนะ ซ้ำกัน2 อัน
โอ้
ตัวน้อย2 อัน
ตัวน้อยนี่เมตรคูณเมตรบ่
เมตรคูณ2
เมตรคูณ2เมตรขนาดเมตรคูณ2 2ผืนเมตร50คูณ2นำ2ผืนบ่ และ ราคา1,300รวมค่าส่ง ใส่ได้อยู่2 ปีพุ่นละพี่น้องถ้าเฮาเฮ็ดโฮมให้
เขียนเฮ็ดดีๆนี่
จ้ะ
3 ปี แต่หมู่นั่นสิเฮ็ดบ่ดีก็ยังได้2 ปีก็ยังใช้ได้อยู่
จ้ะ ลักก็หาดีๆเด้อพี่น้องไม้แก่ๆมันจังทน
หมู่นั่น ได้ลื้อเบิดแล้วหลักมัน
นี่จ้ะ
เบิดหลักผูก่อน
เอาตอไผ่ เฮาเลี้ยงเฮาก็ต้อง อยากเลี้ยงหลายๆรุ่นเฮาต้องเฮ็ดดีๆบ่ก็ได้ เอามาก็สิได้คัดแยกกบไว้ <laughs> โอ้ยเจ็บๆแท้ <laughs> วิธีเฮ็ดเพิ่นก็ปูพื้นก่อนนี่
เบิ่งก่อน ก่อนดูนี่มันเศษบักหอยมันหลาย
เอาแต่บักหอยมาเท
ว่า
อะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ละพี่น้องคลิปปูพื้นคลิป เฮ็ดอันบ่ก็เฮ็ดให้เบิ่งล่ะจ้ะเดี๋ยวจังไปค้นเบิ่งก็ได้ ใครสนใจก็จังแอดไลน์มาก็ได้เด้อพี่น้อง 0824787041 อยากได้ลูกกบจองคิวไว้ บ่มีบริการส่งเด้อจ้ะย่านกบน้อยตายต้องมาเอาเอง ถ้าบ่เลี้ยงก็บ่ได้กินพี่น้องซุมื้อมันหาของธรรมชาติกบธรรมชาติยากแล้ว คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า